เมื่อวานไปคอนพี่แจ็คกี้มา น่ารักมาก นี่ พี่แจ็คกี้ พี่แจ็คกี้ตลกนะเอาตรงว่า How I feel is a question I've been asking myself a lot, and tonight I found myself grateful, loved, alive. Jackie Jacqueline ทุกคนอย่าลืมติดตามพี่แจ็คกี้กันเยอะนะจ๊ะ มา แกะของกันดีกว่า นี่ ของอันแรก Have a nice day ทุกคนรู้ปะการ์ดทุกใบอะฉันเก็บไว้อย่างตั้งใจมากๆจริงๆ แบบ คือฉันเก็บไว้อย่างดีอะใส่กล่อง ฉันชอบเอามาอ่านในวันที่แบบว่า ฉันเศร้าอะไรเงี้ย นี่นะจ๊ะ ทุกคนรู้ป่ะว่าพันชอบสิ่งนี้มาก I feel like มันคลาสสิกอะมันแบบคือชอบอะไรที่มันคลาสสิกอะไรเงี้ย วันนี้สนุกมาก ขอบคุณนะคะ เธอฉันใช้ energy ไปแบบเยอะมาก คิดถึง baby มากๆ หนูไม่ baby แล้วนะคะ หนูอยู่อายุยี่สิบเอ็ดแล้ว อุ้ยมอนชิชิ มอนชิชิ ทุกคนพันชอบมอนชิชิมาก เอาตรงปะคนทั้งเจ็ดร้อยกว่าคนอะคือไม่นอนกันหรอ เธอมันจะเที่ยงคืนแล้วนะ อุ้ย I love มอนชิชิมาก มาจุกด้วยอะน่ารักอะสวัสดีนะคะ คุณแฮมทาโร่คิดถึงจัง นี่ขอบคุณนะคะ พันชอบมอนชิชิกับคายเบบี้มาก แบบมากๆจริงแบบมากๆอะอ่ะตัวนี้ตัวอะไรฮาชิพูพู gummy bear มาแกะเลยดีกว่า อันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะได้ตัว secret ไหม ถ้าสมมติได้ตัว secret พันจะร้องเพลงให้ทุกคนฟัง แต่ว่าถ้าไม่ได้ตัว secret ทุกคนต้องร้องเพลงให้พันฟัง ร้องและอัดแล้วลงใน X และเดี๋ยว hashtag พัน โฟร์อีฟ เดี๋ยวพันไปฟัง โอเคปะตามสัญญานะ เราสัญญากันแล้ว เราตกลงกันแล้วเมื่อกี้ ถ้าสมมติพันได้ตัว secret พันร้องเพลงให้ทุกคนฟัง แต่ถ้าพันไม่ได้ตัว secret ปุ๊บ ทุกคนทำอะไร ร้องเพลงให้พันฟังค่ะ ร้องนะคะ แล้วใส่แฮชแท็กพันโฟร์อีฟมาในในแอปดำนะจ๊ะ แฮชแท็กมาฉันจะไปฟัง เราสัญญากันแล้วนะ สัญญากันแล้วตกลง มาเริ่ม เฮ้ยได้ไหมอุ้ยหอมมาก เอาดีๆ หอมมาก อุ้ยพี่ใบตอง คิดถึงแม่มาก อุ้ยหอมมากอะได้อะไรอะโอ้ยได้ตัวสีฟ้าจ้า อุ้ยสีเดียวกันหมดเลย สีฟ้า อ่ะ แกะเธอแต่ฉันชอบสีชมพูแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ควรใส่เสื้อสีฟ้าขึ้น ไม่น่ารักมากน่ารักจังเลย เข้ากับสีม่วงเลยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ น่ารักจังคือฉันชอบถุงอะ ถุงหอมมากทำยังไงให้มันหอมอะงั้นตามสัญญานะคะทุกคนพันไม่ได้ตัว secret เดี๋ยวทุกคนร้องเพลงให้พันฟังนะเดี๋ยวพันไปรอฟังในแอปสีดำนะคะทุกคนอย่าลืมร้องเพลงให้พันฟังนะ ไม่งั้นคืนนี้นอนไม่หลับแน่เลยมากันต่อถุงต่อไปนะคะ ถุงเนี้ยเป็นขนมเพราะว่าฉันแอบกินแล้ว อุ้ยช็อกโกแลต โอ้ยขอบคุณนะคะทุกคนถ้าหนูมีแก้ววันคอนทำยังไงเนี่ยหนูโทษหม่ามีนะคะหม่ามีชอบส่งขนมมาให้หนูเนี่ยนะถ้าสมมติว่าวันคอนจริงๆหนูมีแก้วขึ้นมาหนูจะทำยังไงคะ มาต่อพันโฟอีแล้วจ้ะ อะไรอะ the best for you the best for you guys too นะจ๊ะ โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยน่ารักจังเลยดอกไม้นี้ก็จะไม่มีวันเหี่ยวเลยเพราะว่ามันเป็น มันเป็นไอเนี้ย ไหมพรมโอ้ยสวัสดีพี่ฝ้ายโค้ดเคิร์ฟ I miss you นะนี่น่ารักจังเลย เอาไว้ตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวพันจะ บอกได้ไหมอ่ะ พันจะไว้ในตั้งไว้ในห้องของพัน เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวพันจะ ต้องเติบโตฉันจะลองไปอยู่คนเดียวแล้วแหละ <laughs> นี่กำไรใส่เลยค่ะ ไม่ต้องรอพันชอบแบบเอาของที่แฟนๆให้มาใส่มาแบบมาห้อยแบบห้อยกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยมันแบบ มันน่ารักอ่ะมันรู้สึกแบบรู้สึกว่ามีเขาอยู่ข้างๆด้วยอะไรเงี้ยแบบเวลามองแล้วก็เออ แบบมีคนที่รักเรานึกถึงเราอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย อุ้ยน่ารักจัง เฮ้ยน่ารักอ่ะ เธอเอาสารภาพตอนแรกคิดว่าหนอน มันคืออะไรอ่ะมะเขือเทศเหรอเชอรี่เหรอ อะไรอ่ะสตรอเบอรี่เหรอ อุ้ยน่ารักมากเลย คือส่งมาให้พันเพราะเห็นพันกินผักเหรอหรืออะไร เธอฉันจะไปห้อยกระเป๋าเดี๋ยวนี้ อุ๊ยอันนี้คืออะไร อุ๊ยน่ารักจัง ฮึบ อุ๊ยอะไรอุ๊ยกระดาษ ไม่ใช่มีอีก อุ๊ยน่ารักจังเป็นเป็นไอเนี่ยเป็นที่ห้อยกระเป๋ามีชื่อพันธุ์ด้วยเป็นสีชมพูด้วยขอบคุณนะคะ รู้ใช่ไหมว่าฉันชอบสีชมพูกระดาษเดี๋ยวเราไปอ่านนะเดี๋ยวเราแบบแอบเก็บไปอ่านขออนุญาต อุ้ยทำเองด้วยอุ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ น่ารักจัง อุ้ย อันนี้น่ารักอะต้อง หนูต้องพับเองแน่ๆเลยลูก ฉันไม่รู้เธออายุเท่าไหร่ฉันจะเรียกลูกเพราะว่า ฉันจำได้ตอนเด็กฉันชอบทำแบบนี้ อุ้ยน่ารักจังอันนี้คืออะไรอ่ะแบบเป็น feel แบบทำเองอ่ะเธอเป็นพวงกุญแจแบบไหมพรมขอบคุณนะคะมีน้องแมวข้างหลังอะเธอฉันอยากเลี้ยงหมามากแต่ว่ายังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลย เอา ทำไมล่ะคะเนี่ยทำไมหนูแกะไม่ได้ล่ะคะ หนูแกะไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าหนูยังไม่มีกรรไกร เอานี่ก่อนแล้วกันนี่ The Castle อะไรอะ Haitian อะไรอะฮาฮาชิพูพูอันนี้อ๋อเนี่ยเล็กเหรอทุกคนทำไมคนชอบให้ฮาชิพูพูหนู อ่ะ อันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าพันได้ตัว secret อะ ทุกคนต้องร้องเพลงให้พันฟังแต่ถ้าพันไม่ได้ตัว secret อะ เดี๋ยวพันร้องเพลงให้ทุกคนฟังถ้าสมมติแกะมาใช่ไหมฉันไม่ได้ตัว secret ฉันร้องเพลงให้เธอฟังแต่ว่าถ้าฉันได้ตัว secret ปุ๊บพวกเธอร้องเพลงให้ฉันฟังเหมือนเดิมตามสัญญาที่เราสัญญากันไว้ อย่าลืมร้องเพลงนะคะตัวแรก ฉันไม่ได้เธอต้องร้องเพลงฉันฟังอุ๊ย แกะเลยแล้วกัน อุ๊ยมีแวว มีแววว่าจะได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟัง เริ่ม อุ๊ย อุ๊ยสีส้มด้วยอ่ะน่ารักมาก อุ๊ยในตัวนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษทุกคน โอ้ my god อันนี้นะอันนี้อันนี้ เธอน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะจะห้อยกระเป๋าเธอเจอแน่นอนฉันไปเอาคัตเตอร์มาตัดก่อนนะ ไม่ใช่ตัดใจแต่ว่าเป็นตัดอันนี้ ฮึบ ตื่นเต้นแล้วเนี่ยคืออะไร อุ๊ยอะไรอ่ะ หนักๆอ่ะ อาจจะเป็นความน่ารักของเธอ บอกเลยนะว่า มุกจีบเนี่ย ไม่เยอะ แต่ว่าคนเนี้ยน่ารักเนอะ ไปจีบใครพันจีบใครนักหนาฮะชีวิตเนี้ย อุ้ยน่ารักมากนะครับน่ารักน่ารักทำมาให้ เธอสีสวยมาก เป็นลูกพีชที่สีสวยมาก อุ้ยเธอสวยมากอะ Oh my goodness thank you thank you so much ทุกคนรู้ปะ เวลาที่พันแอบชอบใครสักคนหนึ่งอะตั้งแต่สมัยเรียนอะสิ่งที่พันทำอะ คือ พันจะชอบทำอะไรที่แบบเป็น handmade ไปให้เขา เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบการซื้อของอะไรเงี้ยบางทีมัน มันไม่สามารถบรรยายถึงความรู้สึกของเราที่เราอยากมีให้เขาได้อะเราเลยเลือกที่จะตั้งใจทำสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นการบอกเขาว่าแบบฉันใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งความรู้สึกและใช้ทั้งศิลปะของตัวเองเพื่อทำให้เธอนะนั่นหมายความว่าฉันรักเธอแบบ แบบนี้แล้วฉันรู้สึกว่าของสิ่งสิ่งนี้ที่พันทำให้ใครแต่ละคนอะ คือมันมีชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นมันจะ special มากๆมันจะไม่ใช่ของที่เราสามารถหาซื้อได้เพราะเรารู้สึกว่าในเมื่อเราให้คนคนนี้เป็นคนพิเศษของเราอะ เราเลยอยากทำของชิ้นชิ้นนี้ให้เขาแค่คนเดียว เราเลยแบบรู้สึกว่าแบบ อยากทำให้และนั่นหมายความว่าคนนั้นอะต้องพิเศษมากจนแบบเราอยากที่จะสละเวลาของเราทำให้อะ คือเพราะว่าของ handmade แต่ละอย่างอะบางอย่างมันยากมากเว้ยมันต้องใช้เวลาแบบไปหาซื้อแบบ ประดงประดิษฐ์มันใช้เวลาแบบสี่ห้าชั่วโมงในการทำอะ มันคือระยะเวลาหลายๆอย่างที่ได้เห็นว่าแบบฉันทุ่มเทให้เธอนะอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่ว่าแบบของ handmade นะเว้ยแต่มันคือการแสดงให้เห็นว่า ฉันรักเธอมากใน ในถึงขั้นที่ฉันสามารถสละเวลาชีวิตของฉันเพื่อตั้งใจทำสิ่งนี้ให้เธออะไรเงี้ย ดีไปปะ มีความว่าเคยแน่ๆก็เคยไงก็เคยทำไง นั่งทำไม่ได้นอนทั้งคืนอะ ไม่บอกหรอกทำอะไร เธออันนี้เขาให้คุกกี้ฉันมาขอบคุณนะคะสารภาพว่าแอบกินไปแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายแอบกินแล้วเพราะว่าไม่ไหวอ่ะคือแบบพันต้องกินอุ้ยนี่อะไรอุ้ยนี่อะไร อุ้ยนี่อะไร อุ้ยเอโย what's up โทบี้ เฮ้ยทุกคนมันคืออะไรอ่ะ baby girl like bad girl like punchy How are you bro ทุกคนมันคืออะไรอ่ะมันคือขนมปังเหรออ๋อมันเป็นสกุชชี่แน่เลยอ่ะ <gasps> ทุกคนรู้ปะ ว่าพันอะ ชอบสกุชชี่มากเคยเป็นแม่ค้าด้วยตอนเด็กอะ คือตอนเด็กอะ อุ้ยนี่คืออันนี้คือคุกกี้คุกกี้แบรนด์อะไรนะคะ Good good life is good how about you life life is good too bro I love your song always Toby I love your song every song อะไรนะคุกกี้ของของแบรนด์ของน้องชายพี่บิวกินปะนะใช่ไหมถ้าพันอ่านไม่ผิดเธออร่อยมากอร่อยมากเพราะว่ากินแล้ว ทุกคนรู้ป่าวพันชอบสกุชชี่มากแล้วคือตอนเด็กอะคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแบบเป็นลูกหลานคนจีนหรือเปล่าคือพันอะมีสายเลือดในการค้าขายเยอะมาก ฉันขายสกุชชี่ที่โรงเรียนค่ะและฉันต้องแอบห้องปกครองขายด้วยเพราะว่า ฉันต้องแอบห้องปกครองขายอุ๊ย ไทยกดผิดปะ <laughs> คือตอนเด็กอะ โอ๊ย ฮึบ คือตอนเด็กๆอะ ชอบสกุชชี่มาก แล้วทีนี้ก็เลยแบบ ขายเว้ยขายสกุชชี่ แต่ว่าโรงเรียนมีกฎว่าอุ๊ยเสียงอะไรอะ อ๋อนาฬิกาบ้านพันเองแหละคือตอนเด็กอะมี โอ๊ยนึงสติอะ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ๊ย โอเค เล่าถึงเรื่องไหนวะสกุชชี่สกุชชี่โอเค ก็คือ โอเคจบ แป๊บนึงขอขอ ฮึบ เอาใหม่แป๊บนึงหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ คือตอนเด็กก็ชอบกินสกุชชี่ไม่ใช่ ทุกคนกรุณาอย่าไปตัดซีนนี้ไปอย่าห้ามตัดซีนนี้ไปลงที่ไหนเด็ดขาดห้ามตัดซีนเมื่อกี้ลงที่เด็ดขาดโอเคเอาใหม่แล้วคือหนึ่งสองสามก็คือว่าตอนเด็กอ่ะเป็นแม่ค้าขายสกุชชี่เว้ยแต่ว่าที่โรงเรียนอ่ะเขามีกฎว่าห้ามขายของ ฉันก็เลยเป็น feel แบบแอบต้องแอบแอบรับเงินแอบรับเงินแอบส่งของให้แล้วแบบเฮ้ยวันนี้จะเอาอะไรอะไรอย่างงี้แล้วฉันก็แบบไปรับของมาขาย แค่นั้นแหละเรื่องสกุชชี่ไม่มีอะไรมากขอบคุณค่ะ เออคือฉันอะไม่รู้ใช่ปะ ว่าที่บ้านฉันนาฬิกาถ้ามันแบบครบ ทุกชั่วโมงอะมันจะมีเสียง แล้ววันนั้นด้วยฉันพันกลับบ้านมาดึก แล้วมันก็ประมาณห้าทุ่มมั้ง พันก็ได้ยินเสียงดนตรีแล้วพันก็ เอาละ โทรศัพท์พัดเหรอไม่ใช่ แล้วก็อืม เสียงยาวด้วยไม่หยุดสักทีเอาไงดีวะสรุป อ๋อเสียงนาฬิกา พ่อก็ไม่บอกว่าพ่อตั้งไว้อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยเธอเขาไอ้นี่ด้วยอ่ะ นี่ วาดหน้าฉันด้วยขอบคุณนะคะรักน้องพันมากๆอุ้ยนี่ลูกพีชอะ เอาตรงว่าตอนเด็กอะไม่กินลูกพีชเลยแต่ว่าพอโตมาใช่ไหม กินพีชเพราะว่าเพราะว่าชอบลูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะชอบลูกพีชเพราะว่า มันเหมือนก้น แล้วชอบอะ แล้วก็เลยลองกินแล้วก็ถูกอุ้ยมันอร่อย อุ้ยหนังสือสัมผัสได้มัน <gasps> วินนี่เดอะพูหรอ น่ารักจังเป็นหนังสือของหมัมมี่ที่ซื้อมาอ่านแต่อยากให้หนูอุ้ยน่ารักจัง อุ้ยน่ารักจัง จริงเหรอเธออ่านแล้วเหรอ งี้เราก็ได้อ่านหนังสือต่อกัน ขอบคุณครับ อุ้ยมีอย่างด้วย เอาตรงมาซื้อหนังสือเยอะมากอ่านไม่จบสักเล่ม แต่จับใจความได้อยู่ นี่เป็นการนะจ๊ะ คนไม่นอนกันหรอ ฮะเที่ยงคืนแล้วนะนอนไหม นี่ ในนี้มีดอกทานตะวันด้วยอะ Merry Christmas นี้ยังไม่คริสต์มาสปะ แต่คิดถึงเธอแน่นอนตอนเนี้ย คนสวยนอนดึกแล้ว คือมันก็ต้องนอนดึกบ้างอะไรบ้างเพราะว่า เพราะว่า ซ้อม ซ้อมอะไรซ้อมคอนค่ายสิคะรออะไร อุ้ย อุ้ยน่าอุ้ยน่ารักจังมีตัวพีด้วยอีขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะไปห้อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ห้อยทุกกระเป๋าเพราะถ้าห้อยทุกกระเป๋าเนี่ยหลังก็จะหักได้ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เธอนี่คือเทียนเหรอหรืออะไรอ่ะมันเล็กมากมันจิ๋วมากน่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ I love squishy มากแบบชอบมาก ไม่กล้ากดไปดูเลยว่าใครดูอยู่บ้างตอนเนี้ย ดอกไม้ ของปลอม เพราะถ้าของจริงเหี่ยวแล้วแน่เลย เหลืออีกสองถุงสุดท้าย ก่อนที่ฉันจะไปนอนละ ตราบใดที่ฉันยังอยู่เธอจะถูกรักอยู่เสมอเอาตรงปั๊บประโยคนี้น่ารักมากแบบตราบใดที่แบบ โอ้ยน่ารักจังฟอร์ไอเธอน่ารักมากอะ ตราบใดที่แบบฉันยังอยู่อะไรเงี้ย เธอจะถูกรักเสมออุ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะ <gasps> อันนี้เหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะ เธอนี่สวยมาก อันนี้แบบ วาดให้สวยมาก มัน มัน มันเป็นซีนในโปรเจกต์เอ่อ Street Dance ของพันนะคะหมายถึงว่า เต้นเพลง Street Dance Video Dance Video เพลง Street เออ โอ้ย สมองอ่ะ คือเรียงคำพูดอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย นี่ อุ้ย เธอเลือกรูปสวยมากเลย ขอบคุณนะคะ แต่ว่าสวยทุกรูป อุ้ยเธอน่ารักมาก นี่เป็นรูปชุดนักเรียน เห็นไหมชุดนักเรียน ทุกคนรู้ปะช่วงเนี้ยพันชอบแบบ ฟังเพลงแบบฮอร์โมนวัยวาวุ่นแบบน้ำรักพี่โชนมาก คือรู้สึกคิดถึงความรู้สึกแบบตอน in love สมัยมัธยมอะแล้วก็อยากแต่งตัวมัธยม แล้วก็อยากแบบ อยากเล่นซีรีส์มัธยมอะอยากแบบ ชอบมาก feel ฮอร์โมนคือชอบมาก ฉันก็ไปฟังเพลงฮอร์โมนทุกเพลงแบบฉันติดเพลงไม่บอกเธอมาก อุ้ยสร้อยมีตัวพีด้วยผีเสื้อ butterfly มารายงานตัว เธอฉันจะใส่เลยเพราะว่ามันน่ารักมาก เจอแน่ อุ้ยกำไลข้อมือเหรอ อุ้ยน่ารักมาก ใส่เลยแล้วกัน เดี๋ยวลืม ใส่อาบน้ำไป อุ้ย ฮึบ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  โอเค นี่ ไม่มีใครไหน โอ้ยฟัน ฟันสิหลุด โอเคทุกคนก็แกะประมาณนี้นะคะ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าครบแล้วอย่าลืมไม่เลิกนะ อะไรไม่รู้ตอนเนี้ย ฉันจะไปนอนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันทุกคน จริงๆอ่ะมีเรื่องอยากเล่าให้ทุกคนฟังเยอะมาก แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง บ๊ายบาย